จิ้มซีฟู้ดสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแหมแล้วครับ หมูกระทะประจำเดือนนะครับ เดือนละครั้งนะครับผม นี่ตรงบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้ก็ต้องแบบนี้นะครับ มาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรอย่างพ่อง นี่เป็นเห็ดนางฟ้านะเห็ดคนสวยนะครับ ก็เห็ดเข็มทองนี่น้ำจิ้มครัวรัฐฉานปั่นคนเดียวนะครับทำคนเดียวนะครับผม มีเต้าหู้วุ้นเส้น ลูกชิ้นไข่ ไส้กรอกนะครับ นี่นี่นี่ก็จะมีไส้ตับปลาหมึก สะโพกหมูแล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็ผักกาดขาว ตามด้วยครกนะครับ วันนี้ไม่มีอาหารทะเลนะครับปลอดสารพิษนะครับ <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับผม ลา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 วางกระทะก่อนนะครับ ใส่น้ำซุปก่อนนะครับ อย่างนี้มันไม่ได้มันต้องอย่างนี้ นี่ คุณผู้ชม สุดใหญ่เลยวันนี้ บรรยากาศ มาได้มาได้พี่น้องเด้อ ถ้าด้วยกันเด้อ มีสามชั้นนะครับ ครัวรัฐฉานได้ซื้ออาหารทะเลมาด้วยนะครับ นี่กินแต่หมู เพราะอาจารย์จะกินแบบนี้แหละครับ ทุกๆเดือนนะเดือนละครั้งนะครับ ก็ไส้นะครับ จริงลกก็อร่อยนะครับลกนี่ ลกสามชั้นลกนี่โอ้ตกแล้ว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินด้วยกันครับ สะโพกนิดหน่อย ฉันชอบกินแบบโลกนี่แหละ นี่ จิ้มสุดของครัวรัฐฉานเองนะครับ นี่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  สุกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ๊ะอย่างนั้นหา หูเรื่องกับเขาอ่ะสุกี้ ออกมาได้มาได้แล้วก็เด้อนี่สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วแล้วก็ สามชั้นเดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวก่อนนะ คือมันกินก่อนรู้อ่ะ ไป <laughs> เดี๋ยวกินก่อนไม่งั้นไม่ได้กินแล้วครับ คำใหญ่ๆดิ น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดของโคราชเองนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชมอร่อยมากครับส่วนนี้นะครับน้ำจิ้มนี่นะครับเอาแล้ว มามาครับมาครับกินด้วยกันนะครับผม อันนี้ นี่เป็น สะโพกนะครับ สะโพกสไลด์ ถ้าลวกแบบนี้มันจะนุ่มนะครับ เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ ไม่ใช่ โอ้ควัน โอ้ ควันออกอยู่ด้วยนี่นี่กล้อง กินไหมกินไหมครับกล้องกินไหม เหมาะเนาะตับตับตับ ตับนี่ลวกแบบนี้นี่ อร่อยมากเลยนะครับนี่ตากล้องใกล้ๆ อ๋อ เหมาะครับคุณผู้ชมมาครับมาครับเลือกกันนะครับผม โอ้โหรู้สึกครับเนาะตากล้อง หมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โคชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ